เดี๋ยวเราจะเล่าต่อนะคะว่าเราทำยังไงกับ เหตุการณ์นี้นะคะ ว่าเราจะอยู่ยังไงให้มีความสุขที่สุดใน 14 คืน 15 วัน <laughs> ก็หลังจากนั้นก็ เมื่อกี้เล่าไปถึงว่าเราส่งเข้าไปถามในไลน์กลุ่มนะคะ ว่ามีใครอะไรเป็นยังไงบ้างไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาจะมีกลุ่ม หลังจากที่เช็คอินเข้ามาแล้วอะต้องแอดไลน์กลุ่ม Customer Service ใครมีอะไรก็เข้าไปเล่าอะไรในนั้นได้ ทีนี้ก็มีคนถามเกี่ยวกับห้อง มีข้อห้ามนะคะในการกักตัว ห้ามให้ผู้ที่กักตัวนะคะ แชร์รูปหรือว่าโพสต์ในห้องพักนะคะ ซึ่งเขาเป็นข้อห้ามเลยนะคะว่า ตอนแรกไม่รู้ก็มีคนถามเข้ามาว่า มีคนแชร์เข้ามาในห้องกลุ่มในกลุ่มไลน์ว่าห้องใครเป็นยังไงบ้าง มีอย่างนี้หรือเปล่า เป็นอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย เราก็ไม่รู้กันใช่ไหม ก็เลย อ๋อ โอเค ห้องเราเป็นอย่างนี้ ก็เลยส่งรูปให้ดู บอกว่ามันโต๊ะกินข้าวมันอยู่ตรงนี้ ไม่ได้อยู่ตรง หน้าประตูหน้าต่าง แต่มันจะเป็นอีกที่นึงกินข้าวอะไรเงี้ย ทีนี้ก็เจ้าหน้าที่เขาก็ส่งเป็น ในโน้ตมาในไลน์นะคะ ในไลน์กลุ่มว่าห้ามผู้พักอาศัยห้ามคนที่กักตัวแชร์รูปหรือว่าโพสต์รูป ห้องพัก เด็ดขาดนะคะ ห้ามแชร์ เพราะว่าเขาให้เหตุผลว่า แต่ละ ห้องแต่ละการกักตัว จะแตกต่างกันนะคะ บางคนไม่แน่ใจว่าอาจจะเกี่ยวกับว่ามาจากโซนที่ โซนแดง โซนปลอดภัยอะไรอย่างนี้เปล่า แต่ว่าในส่วนหนึ่งคิดว่านะคะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัว คิดว่าถ้าเกิดว่าแชร์รูปเข้าไปอ่ะ ซึ่งแต่ละห้องที่เนี้ยคิดว่าน่าจะแตกค่อนข้างจะบางห้องอาจจะแตกต่างกัน แล้วก็คุณภาพอาจจะแตกต่างกันไปด้วยนะคะ จากการดูแลรักษาหรือว่าอะไรก็ตามแต่ เพราะว่ามันก็ไม่เชิงเหมือนโรงแรมซะทีเดียว แต่ว่ามันเหมือนกับเป็น คอนโดห้องชุดอะไรประมาณนี้ เพราะมันค่อนข้างจะใหญ่ทีเดียว แล้วก็มีห้องครัวด้วย แล้ว หลังจากนั้นก็มีข้อความเตือน เราก็เลยลบรูปภาพออกไปนะคะ ก็ไม่ได้มีการแชร์ในนั้นอีก นะคะ ข้อห้ามเลย แต่ที่อื่นก็ไม่รู้อะเนาะ เราก็ทำอย่างนั้นไป ทีนี้ เราก็เลย ได้คุยกับ พอดีคุณหมอเขาก็โทรมาเช็คว่ามีอาการไออะไรอย่างเงี้ยไหม เราก็บอกไม่มีค่ะ แต่ว่า ก็ มีนิดนึง อาจจะมันคือฝุ่นมันดุไปนิดนึงค่ะ ก็เลยอาจจะมีอาการแสบจมูกอะไรเงี้ยบ้าง เพราะว่าเราเป็นคนแพ้ฝุ่นอะไรแบบเนี้ย แพ้ฝุ่นผ้าฝุ่นอะไรเงี้ย เพราะว่า เป็นภูมิแพ้ไอ้ตรงนี้คิดว่าก็จะมีปัญหา เวลาเจอแล้วมันจะ ไอ นะคะ พวกฝุ่นอย่างเงี้ย เล็กๆเงี้ย เสร็จแล้ว ทาง reception ก็ มีการ อ๋อ ที่เราได้คุยกับ reception อ่ะ เพราะว่าโทรศัพท์ที่ห้องอ่ะ มันจะดังบ่อย มันจะดังแค่ครั้งเดียว แต่พอเวลาไปรับอ่ะ มันไม่มีคนพูด ก็เลยโทรไปที่ข้างล่างว่า คือโทรศัพท์อ่ะ มันดังตลอด ทำให้เราอ่ะตกใจ พอมารับ คือตกใจที่บางครั้งแบบ เราทำอะไรอยู่แล้วมันดังอย่างเงี้ย คือมันไม่ชินอะเนาะ มันมีโทรศัพท์เข้ามาบ่อยๆ แล้วก็บอกเขาว่าโทรศัพท์มันลั่น แต่ว่าไม่มีคนพูดอะไรเงี้ย มันหลายครั้งแล้ว 6-7 ครั้งแล้ว ถ้าเกิดตอนกลางคืนน่ะ เราจะไม่สามารถนอนได้ เพราะว่ามันจะดังตลอดเวลาอย่างนี้ไม่ได้ เราก็แจ้งเจ้าหน้าที่เขาไปนะคะ แล้วก็บอกเขาว่า ขอโทษนะคะ พอดีที่ห้องอะฝุ่นมันเยอะจริง ฝุ่นมันเยอะมากเลย คือเขาก็บอก อ๋อ ขอโทษค่ะ เดี๋ยวจะให้แม่บ้านเอาผ้าขี้ริ้วไปให้นะคะ อะไรเงี้ย เราก็เลยอยากจะอธิบายต่อ แต่ว่าก็เขาก็เลยแบบ โอเค เขาก็รีบวางสายไปนิดนึง <laughs> คือจะบอกว่าอยากจะฝากผ้าม่านไปซักจังเลย อะไรเงี้ย <laughs> แต่ก็โอเคไม่เป็นไร เพราะว่ากฎข้อห้ามคือเขาจะไม่เข้ามาในห้องเลยนะคะ ถ้าไม่มีกรณีฉุกเฉิน เขาจะไม่เข้ามาเด็ดขาด สรุปก็คือคุณแม่บ้านก็เอาผ้ามาวางไว้ที่หน้าห้องนะคะ ให้ผ้าขี้ริ้ว หลังจากนั้นเราก็ได้รับ วันแรกเนี่ยโทรศัพท์ยังไม่เท่าไหร่นะคะ เขาบอกว่าให้ ลองถอดปลั๊กออกตอนกลางคืนดูอะไรเงี้ย เราก็โอเค ลองดู แล้วก็ พอวันที่2ก็เลยเสียบเข้าไปใหม่ มันก็ยังดังอยู่ แต่ว่าอาจจะไม่บ่อยเหมือนวันแรก แต่มันก็ยังดังอยู่ดี ก็เลยบอกเขาว่า เขาก็โทรมาเช็คอะเนาะ เราก็บอกว่า โอ้ มันก็ยังดังอยู่นะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็เลยบอกว่า โอเค งั้น จะเอาเครื่องใหม่มาเปลี่ยนให้ ก็เปลี่ยนนะคะ ก็สรุป ก็กลางคืนอ่ะ มันจะไม่ดัง แต่ว่ากลางวันก็มีบ้าง ตอนนี้ก็ยังดังอยู่ แต่ก็น้อยลง ก็ไม่รู้ทำไม มันอาจจะ ลั่นหรือว่ามีใครกดผิดอะไรเงี้ยไหม แต่ว่ามันก็ดังทั้งวันแหละ แต่ก็ไม่บ่อยเหมือนตอนเข้ามาแรกๆนะคะ กลับเข้ามาเรื่องเดิมว่าเราทำยังไงต่อเกี่ยวกับเรื่องความสะอาดในห้องก็อย่างที่แชร์ไปนะคะ วันถัดมาเราก็ อ๋อ จะบอกว่าที่ผ้าปูที่นอนอ่ะ มันหลักใต้ผ้าห่มอ่ะ เพราะเราก็รื้อดูอะไรเงี้ยใช่ป่ะ เพราะว่าผ้ามันค่อนข้างจะเก่า แล้วก็บางมาก แล้วก็เป็นขนอย่างเงี้ย ผ้าปูที่นอนอ่ะ เราก็โอ้ จะมันดูแลดูไม่ค่อย เท่าไหร่ไม่เหมือนไม่สะอาดอะเพราะว่าเราเห็นมันมีเส้นผม อยู่2เส้นน่ะอยู่ใต้ผ้าห่มอะซึ่งเรายังไม่ได้ นอนยังไม่ได้ทำอะไรเลยมันมีเส้นผมอะมันไม่ได้ใช่ไหม <laughs> ไม่ได้สิก็เลยโอเควันแรกก็จัดการรื้อปลอกหมอนผ้าปูที่นอนผ้าห่มปลอกผ้าห่มอะค่ะ ไปซัก ก็เดชะบุญที่เตียงอะมันเป็นเตียงไม้แล้วก็ผ้าห่มข้างในอะสะอาดโอเคให้อภัยตรงเนี้ยได้ ก็เลยเอาไปซักหมดเลยแล้วก็เดชะบุญแดดประเทศไทยต้องขอบคุณนะคะที่ร้อนดีมากตาก ถึงตอนเย็นก็เอากลับมาใช้ได้เลย แล้วก็ วันที่2นะคะ เราก็เลยจัดการเลย รื้อผ้าม่านผืนเล็กเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูเนี่ยผืนสีขาวอะ มันจะมีผืนใหญ่ใช่ไหม สีดำๆเนี่ยกับผืนเล็กบางๆเนี่ยซึ่งทุกวันจะต้องเปิดประตูออกไป2รอบปิดแอร์นะคะ เพื่อที่จะให้อากาศมันถ่ายเทแต่มันก็ไม่มีลมหรอกเปิดไปก็อย่างนั้นแหละมันจะต้องเปิดข้างหน้าและข้างหลังแต่ว่าเราก็เปิดแค่ตรงเนี้ยข้างหน้าเปิดไว้ยังไงอะมันก็ห้ามออกห้ามอะไรเงี้ยใช่เราก็เลยเปิดแค่ตรงนี้แล้วก็ปิดแอร์ มันต้องรูดเข้ารูดออกเงี้ย จับทีนี่มือดำเลย วันที่2เราก็จัดการรื้อค่ะรื้อผ้าม่านสีขาวผืนนี้ฉันจะต้องอยู่กับเธอ15วัน อย่างมีความสุข <laughs> ก็เลยจัดการรื้อแล้วก็ไปซัก ตาก โอเคภายใน1วันก็แห้งสนิท ใช้ได้แล้วก็เปิดเข้าเปิดออกอย่างมีความสุข <laughs> ตอนนี้ก็ โอเคขึ้นเยอะเลยนะคะ ไอ้ที่ข้อเสีย มันมีอยู่ไม่กี่อย่างแค่เรื่องฝุ่นแค่นั้นเองที่เราอยู่แต่ว่าที่ โชคดี ในความโชคไม่ดีนิดนึงก็มีความโชคดีนะคะคือห้องค่อนข้างจะกว้างมากกว้างกว้างเลยทีเดียวแหละสำหรับ ถ้าเทียบกับถ้าเราไปพักที่โรงแรมที่อื่นๆนะคะ ห้องมันมี2โซน กว้างแล้วก็มีระเบียงให้ออกไป สูดอากาศข้างนอกได้หรือว่าชมวิวตึก <laughs> แล้วก็โรงงานต่างๆอะไรแถวเนี้ย แล้วก็พระอาทิตย์ตกดิน ตรงนี้ก็โอเคนะคะแล้วก็เรื่องบริการ service ต่างๆของโรงแรมค่อนข้างจะ ดีทีเดียวนะคะ เขาค่อนข้างจะ บริการโอเคนะ เรื่องอาหารนี่สำคัญเลย อาหารอร่อยนะคะ อาหารอร่อยทีเดียว ข้าวให้มาเยอะมากในแต่ละวันจนต้องร้องขอช่วยกรุณาลดข้าวลงด้วยค่ะ เสียดายข้าว ข้าวนุ่มอร่อยนะคะ เขาก็จะมีแบบเขียนกระดาษเล็กๆน้อยๆบนกล่องอาหารอะไรอย่างเงี้ย อย่างเดี๋ยวจะสมมติจะให้ดูอันนี้ เนี่ยเขาก็จะมีแบบบนกล่องอาหารก็จะมีประมาณนี้นะคะ อ่านออกไหม ไม่น่าจะออกเนาะ เขาก็จะมีแบบกระดาษเล็กๆ โน้ตเล็กๆให้อะไรเงี้ยว่า อย่างคนสวยและคนหล่อเขาจะไม่นอนดึกกันนะอะไรเงี้ย หรือว่าเราจะผ่านไปด้วยกัน อีกไม่นานก็ได้กลับอะไรประมาณนั้น มันจะเป็นข้อความให้กำลังใจนะคะ นี่ อย่างอันนี้ก็เป็นมนุษย์เป็นสิ่งที่มีชีวิต ที่อยู่ด้วยกำลังใจที่มีให้กัน เขาก็จะมีอย่างนี้ทุกวันนะคะ มีแปะบนอาหารกล่องอาหารที่ให้มา ได้ยินเสียงละ คิดว่าวันนี้อาหารเย็นก็คงจะมาส่งแล้ว เดี๋ยวเราจะมาคุยกันอันถัดไปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่มีการแชร์นะคะ ข้อพิพาทเรื่องเกี่ยวกับโรงแรมที่กักตัวอยู่ตอนนี้นะคะ ที่มีลูกค้าคุณผู้ชายคนหนึ่งที่กักตัวที่พัทยาได้โรงแรมค่อนข้างจะไม่โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะคุยกันรอบหน้านะคะ ไปกินข้าวเย็นก่อนนะ กินทั้งวันเลย